เราใช้พู่กันจุ่มสีเลือกสีที่ชอบมาหนึ่งสีเลย
ชอบสีส้ม
ชอบสีส้มเสร็จแล้วเราไปหยดที่กระดาษเลยค่ะ หยดสักตรงนี้หยดตรงนี้ก่อนหยดลงไปหนึ่งหยด
ไม่อยากเอาสีฟ้า
สีฟ้าหยดลงไปอีกใหญ่ๆลูกเพราะว่าเราต้องหยดเยอะๆเลยให้เป็นใหญ่ๆอย่างนี้เลย ใช่ไหมคะ
หยดตัวไหน
หนูเอาสีอะไรคะหยดลงไปหยดตรงนี้ก็ได้ครูเลือกตำแหน่งให้ หยดอีกลูกหลายๆหยดค่ะ
นี่
กีวี่เอาอีก เอาอีกอย่างนี้เลย
โอ้ยอะไรอ่ะ
ที่เดียวกันใกล้ๆกันลูกเอาที่เดียวอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเอาพู่กันมาเอ้ยจะเอาอะไรนะเอาหลอดมาเป่าโอเคพอ หยดเดียวลูกแค่จุดเดียวแค่จุดเดียว เอาจุดนี้เลยก็ได้เอาจุดใหญ่เลยแล้วกันให้มันเป็นหนึ่งตัว แล้วเอาหลอดเป่าเลยเป่าอย่างนี้ นี่ให้มันกระจาย ไหนลองทำดูสิเป่าใกล้ๆลูกเอาเป่าใกล้ๆ จริงๆต้องเป่าทางนี้ <laughs> เป่าทางนี้ <laughs> จับปลายตรงนี้เป่าใกล้ๆเป่าได้ไหมเป่าแรงๆเป่าแรงๆปูเลยแรงๆออกไหมนี่ <laughs> เงี้ยเลยแรงๆได้ไม่เป็นไร
เกินเส้น
ออกไหมไหวไหมเดี๋ยวต้องเอาน้ำใหม่เอาอีกเอาอีก เอาอีกหยดอีกเป่าเลย
กันของกู
ใกล้ๆ แรงๆ <laughs> จะได้ไหมนะวันนี้ เอาหลอดสั้นไหมลองหลอดสั้นดีกว่าลองหลอดสั้นก่อน หลอดสั้นก่อน จ่อไปใกล้ๆมันสีแรงๆ
กีวีเป่าได้ไหมลูก <laughs>
ไหวไหมลูกแรงๆนะ 1 2 3นี่เห็นไหม้
เย
หนึ่งหนึ่งเอาใกล้ๆใกล้ๆเป่าทีเดียวหนึ่งละเดี๋ยวก่อนนะเพิ่ง1 2 3นี่เป่าไหมเป่าอีกทีออกไหม หมดแรงก่อนเนาะโอเคไม่เป็นไรลองตัวต่อไปได้หนึ่งตัวแล้วต่อไปเอาสีอะไรดีตัวต่อไป
นี่ เยอะไหม
ตัวต่อไปเอาสีอะไรดีคะ เอาสีอะไรเอาสีอะไรตัวต่อไป
ตัวต่อไป
สีอะไรดีเลือกวางกันไอ้วางที่หลอดก่อนเอาสีอะไรต่อ
สี
จุ่มเลยเขียวเอามาจุดไว้ข้างๆตรงนี้
ไม่อยาก ไม่หยุด
หนึ่งจุดนะแค่หนึ่งจุดใหญ่ๆ ใกล้ๆกันถูกต้องอย่างนั้นแหละหรือสีมันไอ้นี่ไปนะ น้ำมันน้อยไปหรือเปล่า เอาครูผสมเอาน้ำใส่อีก เผื่อมันข้นมากเป่ากันไม่ไหว นั่นแหละได้หนึ่งจุดแล้ว
นี่
โอเคเราเอาหลอดมาเป่าสิ เอาหลอดเป่าสิ ไปใกล้ๆสี1 2 3แรงไม่มีนะ เดี๋ยวนะเอามาอย่างนี้นะ1
ไม่ได้ดู
2 3เราทำใหม่สิลองเป่าใหม่สิ
ดูดิ ดูนี่
เป่า ทำไมตัวนี้มันไอ้นี่จัง มันบานออกจังหยดใหม่หยดแค่นี้พออ่ะลองเป่าใหม่สิลูก
นะ ทำไม
เป่าแรงๆเป่าแรง เป่าแรงๆ นั่นแหละเอาอีก นั่นแหละโอเค
ไม่อยากเอา
ได้ เอาตัวนี้ อ่ะจะเป่าให้
ต่อไป
อ่ะตัวต่อไปตัวต่อไปได้ค่ะสีเขียวเอาห่างๆกันเนาะ
สีนี้
เอาสีนี้อ่ะไว้ตรงนี้แล้วกัน
สีแดงแล้วกัน
สีแดง หยดเลยเขียวนะ
สีแดง
ไว้เดี๋ยวเราจะเป่าไม่ไหวอันนี้เขียวนี่
เดี๋ยวจะเอาอันไหน
เอาสีอะไรดีอะเอาเขียวอีกหน่อยไหมเอาสักเขียวอีกสักตัวไหม เขียวเขียวอยู่นี่เขียวอยู่นี่ เขียวสักตัวไหมเอ๊ะไม่มีเขียวนี้เนาะ ลองเขียวนี้บ้างไหม
เฮ้ย
เป่าแรงๆลูกเป่าแรงๆ โอเค มีตรงไหนยังเหลือว่างอีกหลายที่เลย ยังเหลือว่าง
เก็บดีๆก่อน
ลองเปลี่ยนเอาสีนี้บ้างไหม สีนี้เป็นเขียวอ่อนนะ
น้ำเหรอ
ใช่ค่ะใส่น้ำเปล่าก่อนแล้วถึงจะผสมสีลงไป
เอาสีส้มอีก
เอาสีส้มเหรอ
สีส้มมีแล้ว
สีส้มมีแล้วอ่ะลองสีนี้สิเป็นยังไงนะสี ลองดูสิ
สีนี้
อ่ะหลอดก็ได้เลย
ถึงนี่
โอ้ยเก่งมากโอเค ลอง
เอา
เอาสีไหนดีลองสีนี้ไหมสีใหม่ที่คุณครูผสมเมื่อกี้
นี่
ใช่ใช่มีสีที่ตรงนี้ลองดูไหม ลองดูเอาตรงนี้ออก ลองหยดดูโอ้โหพู่กันเดี๋ยวล้างไม่ค่อยสะอาดนะ
ไม่มี
ล้างให้สะอาด ล้างแล้วเอาผ้าเช็ดนิดนึง อ๋ออ่อนๆหน่อยโอเค
นี่
เป็นไง โอเค
นี่
อ่ะเอาสีแดงก็ได้ค่ะสีแดงก็ได้ เอาสีอะไรอีกดีล่ะ
นี่หลอดไหนนี่หลอดไหน
เอา ตรงนี้ก่อนตรง ใช่ค่ะหลอด เราจะหยดเราจะคนแล้วก็ทีนี้เราต้องเป่าเบาๆนะถ้ามันเป็นถ้าเราคุณครูเราต้องจับ เบาๆ ข้างนอกนะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนตัวเอง
นี่
ตรงนี้
ดูกับนี่อันนี้จะ
โอ้เก่งมาก
ไม่เอาอันนี้ห้องนี้ห้องนี้
เป่าไปอีกนิดนึง
ใช่
โอเค โอ้โห โอเค สุดยอดเลยพอยังพอแล้วเนาะ นี่เลยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปทำไมคะเราเอาไปเป่าพัดลมก่อนเนาะ
นี่
เอาตรงนี้ว่าหนึ่งตัวอ่ะอีกได้หนึ่งตัว สีอะไรดีเขียวไหมแบบเขียวไหม
เขียว
ใช่เขียวเนี่ยเขียวไหม จะได้แบบภาพดูสว่างขึ้น ตรงนี้ตัวเล็กๆนะ เยอะมากเลยนะ ว่าขี้มันน้อย มันมีหลายตัวจังเลยล่ะ มีหลายตัวเหรอ มีเพิ่มมาเหรอ เป็นแก๊งหรือเปล่า ใช่ไหม เป็นแก๊งเหรอ
อันนี้เมื่อน้องๆเป่าสีเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาตากสีให้แห้งค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นตัว monster
อ่ะแล้วเอามาวางไว้เลือกไว้แล้ววางไว้
monster คือตัวแบบนี้อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครู จะให้เด็กๆทำวันนี้นะคะ
อ่ะลองจับคู่ดูสิ
ออกมาจะเป็นแบบนี้ แต่อันนี้เมื่อเด็กๆเป่าสี เก๋ากี้กีวี่เป่าสีเสร็จแล้วก็จะมาตากให้แห้ง
ลองทำ
ก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
ลูกตา
และระหว่างนี้เด็กๆก็จะไปเลือกลูกตาที่คุณครูอุ้มได้ทำให้นะคะ ลูกตาก็จะมีรูปร่างแตกต่างกันไปเดี๋ยวเราไปดู
ลองจับคู่ดูว่าชอบตาแบบไหนชอบปาก
ลูกตากันว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นลูกตา
เรามีสัตว์ประหลาดต้องเป็น10ตัวเลยนะก็ต้องมีตา10ดวงหรือเปล่า
ลูกตาที่คุณครูเตรียมมาให้
ใช่ไหม อ้าวลองเลือกดู
อันนี้
มีหลายแบบ
อ้าวเหรอ
ให้เด็กๆได้เลือกนะคะ
อันนี้กับอันนี้คุณดูใส่กันช้าด้วย อันนี้กับอันนี้
เป็นขนนิ่ม
คุณดูเหมือนแขนเลยอ่ะฟันอันนี้
เหมือนขนนิ่ม
ฟันของอันไหน
อันไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยชอบอันไหนก็จับอันนั้นเลย เลือกได้แล้วนี่นะ เอาเลือกไปก่อนนะ
แล้วก็ตานี้ กับตานี้
นี่ลูกตาที่คุณครูทำให้ มีหลายแบบเลย เก๋ากี้ชอบลูกตาแบบไหน
โอ้
ชอบแบบไหนคะ กีวี่ชอบแบบไหนคะลูก
แบบไหนบ้างเอาเลือก ลองเลือกสัก10อันสิปาก10อันตา10อันลองเลือกดูสิ เลือกเลยค่ะเรามีสัตว์ประหลาดเยอะ
ระหว่างที่เรารอ monster แห้งเราก็เลือกอุปกรณ์ที่จะไปติด monster ใช่ไหม อันนี้อะไรอะเกากี้
ปาก
โอ้ปาก
หนึ่ง สองสาม
เออโอเคได้ตาแล้วต้องเลือกปากก่อน
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เกากี้อันนี้ลูกตาของอะไรคะ
ตาของอะไร
ลูกของปลา
ของสัตว์ประหลาดหรือเปล่า
ของสัตว์ประหลาดของบอลอะไรคะ
ของมอนเตอร์
มอนเตอร์ วันนี้เกากี้ทำกิจกรรมอะไรอะลูก ไหนบอกมามาสิคะ คุณครูอุ้มให้ทำอะไรคะ
หนึ่ง สอง
เป่าอะไรคะ
ห้าหก หนึ่งสอง
กีวี่
สี่
อะไรเลือก
ห้าหกเจ็ดแปด
เป่า
เป่าสีอะไรกีวี่ เป่าสีทำตัวอะไรคะ
อะไรคะ ทำมอนอะไร
มอนอะไรคะ
มอนเตอร์
มอนเตอร์
monster ใช่ไหม
ของกีวี่มีกี่สีลูก
1 2 4 3
มีสีอะไรบ้างไหนบอกมามาสิ
สีอะไรบ้างดูสิเนี่ยสีอะไรบ้างเนี่ย
5 6
มีสีอะไรบ้างคะ
สีอะไรบ้าง
โอ
มั้นมี8 อัน
มีแปดเองเหรอ กีวี่ของกีวี่หล่นไปแล้วเนี่ยของกีวี่อะไร เฮ้ยเอาผู้กันดีดีกว่าเดี๋ยวเราจะเจอกัน โอ้ไอตัวหมึกอ่ะ ตัวแรกเลยอ่ะมีปากสองปากเหรอ ของพี่มีปากสองปากเหรอฮะ ปากสองชั้นนะ เอาออกก่อนเอาออกก่อนเอามาให้ภาพ เอาลงภาพก่อน เอาไม่เกี่ยว ทิ้งก่อน เอาป้ามาติดใหม่ก็ได้ เอาป้ามาติด
นี่
พี่อุ้มติดให้ตัวหนึ่งนะรอนะรอนะโอเคปะ
ตาเกือบจะไม่มีแล้ว
ไปด้วยติดไปด้วยเอาเหรอ ไปด้วยติดด้วย
ตาเกือบจะไม่มีแล้ว
ไหนถ้าไม่มีเอาตรงนี้น้องมีตาเยอะมากเลย
ตาเกือบจะอีกแล้วว่าเยอะอีกแล้วว่าชู
ตาเต็มเลย
เยอะอีกแล้ว
ก็เหลือเป็นตัวเดียวหนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งตาก็ได้นะ
ชูเยอะเหมือน
จริงๆแล้วอันเนี้ยแค่ตาใหญ่ตาเดียวก็ได้งั้นอันเนี้ยเอาออกไปเป็นแบบตัวมีตาเดียวก็ได้
อันนี้เอามาวางตรง
โอเคปะ อ่ะงั้นเอาไปวางตรงนั้นโอเคค่ะ ติดให้ก่อนอ่ะตรงนี้เลยมีตาหนึ่งดวงก็ได้แล้วก็ปากใหญ่ๆก็ได้ค่ะ monster เนาะมันก็จะมีตาหนึ่งหนึ่งตาสองตาอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ไหมมันจะไม่เหมือนคนใช่ไหมล่ะ ร่างสัตว์ประหลาด เอามายังได้ปากยังเดี๋ยวปาให้ก่อนนะ
ไม่ยังไม่ให้ ไม่ยังไม่ให้ ไม่มีปาก มีปากสองชั้น
ไม่เอาแล้วเหรอ
จะปากสองชั้น จะปากสองชั้น
โอ้โหปากสองชั้นด้วย สัตว์ประหลาดตัวนี้
ตรงนี้กับปากห้าชั้น
อ๋อ
กีวี่โนโน
หน้าปาก10 ชั้นดีกว่า
อ่ะตรงนี้วางวาง
ข้างบน
ติดและดูแล้ว
ดู เยอะไหม
เยอะไหม
นี่เยอะมากนี่เสร็จแล้ว นี่มือเสร็จแล้วมันเตอร์
น่ากลัวไหมแจ็กกี้
เอาไปถ่ายเพิ่มก่อน
อุ้ยตัวนี้มีตาหน่อยเถอะน่ากลัวไม่มีตา มีแต่ปากเหรอใช่
วีวี่อะลูก
วีวีเป็นไงมั่งได้ยังคะ ได้ยังคะ กำลังทำใช่ไหมคะ เอาเสร็จแล้วเหรอ10 โมงยังไม่เสร็จ อ๋อล้างมือล้างมือ เราวาดดูเอาตรงแขนแขนด้วย
เดี๋ยว
ให้มือด้านแขน เส้นลายเส้นมันจะได้แตกต่างจาก ตากับแขนเนาะ ใช่ค่ะถูกวาดเลยที่
ไหนว่าจะไหน
ลองดูที่ตัวสัตว์ประหลาดตัวไหนที่หนูชอบหนูก็เติมขากับแขนมันลงไปเลยค่ะ
เมื่อกี้ขาตรงกับ คุณครูแบบนี้ต่างกันไหม
ไหนคะมันติดไหมนะมันเป็นแขนยังอ่ะ
เป็น
มันเป็นนะอ่ะต้องเติมที่ตัวมันนะ
วาดแขนไม่เป็น วาดแขนไม่เป็นอยากวาด
แขนไม่เป็นใช่ไหม เติมตามรอย
โอ้กีวี่ก็ทำแบบนั้นกีวี่เก่งมากค่ะ
เยอะ
ค่ะค่อยๆทำค่ะ
เราไม่เป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆระบายไปเลย สีเล็กๆเราก็ค่อยๆ ค่อยๆระบาย ที่จับคู่กันใกล้ๆหน่อย ประมาณนี้ใช่ เรารู้ว่าเรามาใส่คู่กัน โอ้ระวังเข้าไปแล้วนะเดี๋ยว
<laughs>
หวาดเสียวมากสีดำด้วยประเด็นอ่ะ มันจะได้ทำให้งานเด่นนะถึงได้ใช้สีนะปกติไม่ค่อยใช้ หนูต้องหมุนกระดาษก่อนลูกหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อนที่อ่า ค่อยๆค่อย
บอกลูก
ๆเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วอย่าหลุดออกนะ เข้าไปแล้ว ลูก ทำไมเกินไปเงี้ย เกินไม่ได้ เกิน เดี๋ยวกลายเป็น
นี่ นี่มา
นี่ไงเห็นรอยดินสอไหมห้ามเกินออกไปนอกรอยดินสอนะถ้าเราเกินออกมาข้างนอกอะเห็นเปล่าโอ้มันพังไปมันปล่อยมันไว้ก่อนเดี๋ยวเราซ่อมได้เราซ่อมได้ค่ะให้นิ่งๆก่อน งานสวยๆจะไม่สวยซะนะ กลัวจัง ตกมอนเตอร์เรา เดี๋ยวลูกมาครูพิให้
บูดีดี
ทำนี้ทำนี้ ไปนะทำก่อนนะคะ ตรงนี้หน่อย
เหมือนน้ำตกอ่ะ
เอออย่าไปทำ
นี่เขาจะบอกเลย
ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
เอามือไปแปะก็ได้
แบ่งกันแบ่ง ไม่ได้มือแตะไม่ได้
นะ
ให้น้องให้น้อง แบ่งกันแบ่งกันให้น้อง ลูกอ่ะน้องดีแล้วก็
เดี๋ยวดีใส่ได้ดิ
ใช่ใช่อย่าดีดใส่ อย่าดีดใส่หน้าตัวเองนะดีดอย่างนี้นะลูกดีดตัวเองนะ เออดีดตัวเองนะ อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ใช่ไหมคะอย่างนี้แล้วดีดลงไปค่ะ ขยับลงมาขยับ ไปหน่อยนึงเนาะ ให้เจ๊ดีดอีกให้เจ๊ดีดอีกก่อน ให้เจ๊ดีดอีกก่อนให้เจ๊ดีด ขอดูหน่อยนะ มันสวยเหลือเกินขอดูหน่อย ดูให้หน่อย
ถ้ามันเตอร์ด้วย
แล้วอันนี้อยู่ข้างใน
สวย
เสร็จแล้วค่ะ monster ของเรา
เสร็จแล้ว
ช่วงเสร็จหน้าสวย
จะเอ๋ ท่าเซ็กซี่นะ เซ็กซี่นะ
มาเร็ว
มาแล้ว
มาเร็ว
โชว์หน่อยโชว์หน่อยบอกกล้องหน่อยเร็วว่าวันนี้เราทำอะไร
อยากกินเจ
วันนี้ทำอะไรเจ๊กี้ทำอะไรวันนี้ไหนบอกสิ
มาเร็วอยากกิน